ทำงาน ทำงานอยู่ เนี่ยทุกคน อันนี้คือเงิน 500,000 อันนี้คือดอกไม้ นี่ นี่ โอเค ไปเลย เธอ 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 เขามีเกมมาให้เธอเล่นด้วย เนี่ย ถ้าเธอทายถูก เธอเอาไปเลย
คืออะไรอ่ะ
ก็ถ้าทายถูกก็เอาไปเลย
จัด เอาละ อ่ะ
จริง มัน
อะไรก็ได้ใช่ไหม
อ่ะ อะไรก็ได้
อันนี้ละหมาน
อู้ หมานเลย
วันนี้วันวาเลนไทน์
ได้อะไร อู้ อะไร
ช่อดอกไม้
อู้
ดิ ไปซื้อมาเหรอ
เดี๋ยวไปเอาให้นะ ช่อดอกไม้นะ โอเค อุ้ย คือหมานแต่ว่าคือโชคดีแท้ ว้าย รอดตัวไปแล้ว นี่ ดอกไม้วันแห่งความรัก เอาไปเลยเธอนี่
ขอบคุณค่ะ
ดอกไม้นะ โอ้โห
อุ๊ย หอมจังเลย
พอใจบ่ พอใจบ่
อีกอันนึงคืออะไรอ่ะ
อีกอันนึงเหรอ อีกอันนึง
ให้ดูหน่อย
อีกอันนึงก็นี่ไง เออ ก็
เงินอะไรอ่ะ
ก็เงิน 500,000 ไง
500,000 หรือ 500
ก็เงิน 500,000 นี่ ก็ตัวเองทายตัวนี้ไปแล้ว ตัวเองได้ไปแล้วก็โอเค
500,000 มาจากไหน
ก็ทายตัวนี้ไปแล้วไง ก็จ่าว อีหลี
บัว
เอ้า ก็ตัวเองได้ไปแล้ว อย่าขี้โกงติล่ะ เฮาก็ต้องมีการเล่นเกม มันก็ถูกต้องแล้ว
เอา แล้วทำไมไม่เอาเงิน 500,000 ให้เขา
เอ้า ก็ตัวเองทายไปแล้ว เขาจะเรียกว่าเล่นเกมบ่เธอ เอา เออ เนี่ยแหละ ตัวนั้นแหละ มันจริงๆ ดีที่สุดแล้ว โอเค
เอาแล้วอันนี้มันต้องมีเงินด้วยนี่
เออ
แล้วเงินหายไปไหนอ่ะ
เออ เออ อ่ะ อย่างน้อยๆ มันก็คือดอกไม้เธอ เออ เออ ดอกไม้นั่นแหละ ดอกไม้ สวย ยิ้มเลย ยิ้ม อู้ ดีใจนะดิ ดีใจคือจั่งใดบางหันนะดิ เออ <laughs>